ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล สรุปตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2025 รายวัน ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวฟลอเรียนเวียสกองกลางตัวรุกของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในรอบแรกอย่างเป็นทางการเรียบร้อยที่วงเงินสูงถึง 100 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,700 ล้านบาทโดยตอนนี้ทั้งสองสโมสรกำลังอยู่ในช่วงการเจรจากันขณะที่ตัวนักเตะยังคงมุ่งมั่นและตั้งใจจะย้ายไปร่วมทัพหงแดงเท่านั้นฟาบริซิโอ โรมาโน แมนยูไนเต็ดจะแบ่งจ่ายเงินจำนวน 62.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,750 ล้านบาทซึ่งเป็นค่าตัวของมาเตอุส คุนญ่ากองหน้าชาวบราซิเลียนที่กำลังย้ายจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สเป็น 3 งวดด้วยกันได้แก่ในช่วงซัมเมอร์นี้ซัมเมอร์ปีหน้าและปิดท้ายที่ซัมเมอร์ 2027 BBC นอกจากคุนญ่าแล้วปีศาจแดงกำลังออกล่าตัวไบรอัน เอมเบลโมกองหน้าคนเก่งของเบรนท์ฟอร์ดซึ่งมีค่าตัวอยู่ที่ราว 50 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,200 ล้านบาทอีกด้วย เดลี่เมล การเจรจามีขึ้นเรียบร้อยระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเดอะบีสเบรนท์ฟอร์ดและเอมเบลโมทอล์กสปอร์ต ขณะเดียวกันแมนยูไนเต็ดพร้อมพิจารณาขายมาคัชแรดฟอร์ดกองหน้าดาวดังชาวอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้ที่ราคา 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,760 ล้านบาทฟาบริซิโอ โรมาโน ตอนนี้เชลซีแซงแมนยูไนเต็ดขึ้นเป็นทีมเต็งจะได้ตัวเลียมดีแลบกองหน้าเนื้อหอมจากอังกฤษของสโมสรอิปสวิชทาวน์เดลี่เมล นอกจากนี้สิงห์บลูส์ได้เข้าร่วมวงล่าตัวอูโกเอกิติเก้กองหน้าเฟรนช์แมนของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตโดยอินซีแดงดำพร้อมขายหากได้ข้อเสนอระดับ 100 ล้านยูโรคือประมาณ 3,700 ล้านบาทฟลอเรียน เพลเทนเบิร์ก แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มีการสอบถามวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สถึงเรื่องเงื่อนไขต่างๆสำหรับการคว้าตัวรายานเอตนูรีแบ็กซ้ายฝีเท้าดีทีมชาติแอลจีเรียฟาบริซิโอ โรมาโน จอร์จ เมนเดส เอเจนต์ของเอมิเลียโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูจอมหนึบของแอสตันวิลล่ากำลังมองหาสโมสรใหม่ให้กับนักเตะในความดูแลและตอนนี้ทั้งสองต่างอยู่ที่นครบาร์เซโลนาเจอราร์ด โรเมโร บาเยิร์นมิวนิกเล็งโกดี้กักโปปีกชาวดัชของลิเวอร์พูลเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการเสริมทัพตำแหน่งแบ็กซ้ายนอกเหนือจากคารุมิโตมะของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและราฟาเอลเลอาของเอซีมิลานฟลอเรียน เพลเทนเบิร์ก ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมีความมั่นใจจะได้ตัวโจ๊บเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งคนเก่งของซันเดอร์แลนด์อย่างไรก็ตามบริเซียดอร์ทมุนด์ยังคงอยู่ในการแข่งขันชิงตัวดาวเตะในวัย 19 ปี ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของจูดเบลลิงแฮมสตาร์ของเรอัลมาดริดฟลอเรียนเพลเทนเบิร์ก อาร์สโมนาโกกำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่โดยมีชื่อดาบิดเดเคอาผู้รักษาประตูจอมเหนือบของฟิออเรนติน่าอยู่ในลิสต์ของพวกเขาด้วยขณะที่ม่วงมหาการกำลังเจรจาขยายสัญญานักเตะออกไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 ฟาบริซิโอ โรมาโน ปารีส FC กำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นฟรีอิดริสซาเกกองกลางทีมชาติเซเนกัลที่กำลังจะหมดสัญญากับเอฟเวอร์ตันในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ซันติอูน่า กาบรีเวกากองกลางชาวสเปนิชของอัลอาลีจ่อย้ายซบ FC ปอร์โตหลังล่าสุดตกลงสัญญาส่วนตัวกับสโมสรยักษ์ใหญ่แดนฝอยทองได้เรียบร้อยซันติอูน่า หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอล